สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะขับรถจากเชียงใหม่ไปเชียงรายนะครับผม ก็เลยจะทดสอบการขับรถ โดยการใช้แก๊ส CNG เหมือนคลิปครั้งก่อนที่ ขับรถจากกรุงเทพมาลำพูนนะ แต่วันนี้ผมจะขับจากเชียงใหม่ไปเชียงรายนะครับผมก็อีกสักครู่ผมจะเติมแก๊ส CNG ให้เต็มถังนะฮะแล้วก็จะเซต ไมล์กิโลเป็นศูนย์นะฮะดูซิว่าเราจะวิ่งได้กี่กิโลนะฮะ ก็จะตั้งต้นที่ปั๊มปตท.สารพีนี้นะครับผม ที่เชียงใหม่จะมีปั๊มแก๊ส CNG แค่สองที่ก็คือที่ปั๊มปตท.สารพีแล้วก็ปั๊มปตท.ในเมืองเชียงใหม่นะครับผม ก็จริงๆผมขับมาจากบ้านที่ลำพูนนะครับผม ก็แวะเติมแก๊ส CNG นี้ให้เต็มถัง นะแล้วก็จะ เซตไมล์กิโลให้เป็นศูนย์นะดูซิว่าเราจะขับไปถึงเชียงรายกี่กิโลเมตรนะครับผม ก็เติมให้เต็มถังก่อนนะครับผม เติมเต็มแล้วนะครับผมก็เซตไมล์กิโลให้เป็นศูนย์นะครับผม ก็อันนี้ผม ออกมาที่หน้าปั๊มนะครับผมก็เริ่มต้นเดินทางกันเลยนะไปเชียงรายนะครับผม ก็จาก ปั๊มปตท.เมื่อกี้นะมุ่งหน้าสู่อำเภอดอยสะเก็ด นะครับผมก็จะเป็นถนนสี่เลนนะครับผมที่เชื่อมระหว่างอำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่ไปถึง อำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายนะครับผมก็จะเป็นถนนสี่เลนซึ่งสร้างเสร็จแล้วนะครับผม ก็วันนี้เป็นวันพุธที่สิบมกราคม ผมเดินทางประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับผม ก็วันนี้ขับสบายๆรถไม่ค่อยเยอะนะครับผม ก็โล่งเลยนะครับผม ก็ทางอาจจะเป็นขึ้นเขาลงเขานะฮะเยอะเลยนะครับผมก็ขับด้วยความระมัดระวัง ผมขับขึ้นเขาก็ แปดสิบ เก้าสิบ นะฮะลงเขาก็ แปดสิบ เก้าสิบ แต่ถ้าทางตรงก็หนึ่งร้อยนะหนึ่งร้อยสิบประมาณนี้นะครับผม ก็ใครที่ไม่ชินทางก็ ขับด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับผมแล้วก็บางช่วงก็อาจจะมีกล้องตรวจจับความเร็วนะฮะเป็นบางช่วงก็เราจะได้ save money ค่าปรับไม่ต้องโดน ตรวจจับความเร็วเนาะ แล้วก็ save ความปลอดภัยของเราด้วยนะครับผมดังนั้น save money ค่าปรับ save ชีวิตเราด้วยเนาะครับด้วยความระมัดระวังนะครับผม ก็อันนี้ผม speed ความเร็วให้มันเร็วขึ้นนะครับผม ก็ ตอนนี้กำลัง มุ่งหน้าสู่ รอยต่อระหว่างเชียงรายนะฮะอันนี้ดอยแก้วนะครับผมผมดูใน Google Map นะครับผมจากปั๊มปตท.สารพีไปถึงปั๊มปตท.เชียงราย ก็ ด้วยระยะทางหนึ่งร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรใช้เวลาสามชั่วโมงกว่าๆนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะวิ่งจริงๆเนี่ยได้กี่กิโลเมตรนะครับผมแล้วก็จะเติมแก๊สหมดไปกี่บาทนะครับผม ตอนนี้ผมก็ขับมาถึงเชียงรายนะฮะ ถึงแยกวัดร่องขุ่นแล้วนะครับผม ก็อันนี้เป็นอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับผม เข้าสู่อำเภอเมืองแล้วนะครับผม ข้างหน้าซ้ายมือก็เป็นห้างเซ็นทรัลเชียงรายนะครับผม ใครมาเชียงรายก็สามารถมาเที่ยวแวะได้นะครับผม ห้างสวยนะครับผม ส่วนปั๊มปตทที่ผมจะไปเติมอีกสักครู่มันจะอยู่ฝั่งขวามือซึ่งจะต้องไปยูเทิร์นที่ ห้าแยกพ่อขุนนะครับผม เชียงรายก็มีปั๊มแก๊ส ซี เอ็น จี แค่ปั๊มเดียวนะฮะ เมื่อก่อนมีสองปั๊มนะฮะ ก็คือปั๊มที่อำเภอแม่ลาว ใกล้ๆกับวัดร่องขุนเมื่อกี้นะ แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะฮะ ฉะนั้นเชียงรายก็จะเหลือปั๊มแก๊ส ซี เอ็น จี แค่ปั๊มเดียวนะครับผม ซึ่งต้องไปยูเทิร์นที่ห้าแยกพ่อขุนย้อนกลับมาก็ อยู่ฝั่งซ้ายมือข้างหน้านี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเติมแก๊สให้เต็มถัง นะ มาดูกันว่า เราจะวิ่งได้กี่กิโลแล้วก็เติมค่าแก๊สหมดไปกี่บาทนะครับผม ปั๊มแก๊สที่เชียงรายตอนนี้ก็เหลือแค่ปั๊มเดียวนะครับผม รถอาจจะมีคิวต่อเยอะนิดนึงนะครับผม แต่บางครั้งผมมาเติมก็ไม่มีรถเลยนะฮะ ก็เข้าได้สบายๆ แต่วันนี้อาจจะ มีคิวนิดนึง รอก็ประมาณ สิบ กว่านาทีนะฮะ เพราะว่าคันหนึ่งก็ใช้เวลาเติมประมาณ ห้า นาทีเนาะ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะครับผม ดูซิว่าผมวิ่งกี่กิโล ผมวิ่งไป สองร้อยหนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรนะครับผม ก็อาจจะ บวกขึ้น นิดนึง เพราะว่าอาจจะแวะเข้าปั๊ม แล้วก็ไปยูเทิร์นอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะวิ่งได้ไกลกว่า Google Map นิดนึงนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ใกล้เคียงนะฮะ สองร้อย กิโล นะฮะ แต่อยากรู้ว่าเราจะเติมแก๊สเต็มถังอีกทีเนี่ย จะหมดไปเท่าไหร่เนาะ อ่า ตอนนี้ปั๊มแก๊สที่เชียงรายราคากิโลกรัมละ ยี่สิบสามจุดหกสี่ บาทต่อกิโลกรัมนะครับผม เต็มแล้วนะครับ หมดไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะฮะ ก็โอเคนะครับผม ก็ประหยัดดีนะฮะ เพราะด้วยระยะทางเกือบ สองร้อย กิโลเมตรเนี่ย เติมแก๊สไปอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ก็ประหยัดดีนะครับผม ก็สำหรับ Save Money Edition ใน อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ อี พี นี้นะครับ สวัสดีครับ